เกษตรอำเภอแม่สอดค่ะ จัดอบรมการเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยให้กับกลุ่มเกษตรกร ตามโครงการแผนพัฒนาอาชีพตามความต้องการของชุมชนค่ะ ที่ลานอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายธนยศปานขาว นายอำเภอแม่สอด เป็นประธานเปิดการจัดอบรมการเพาะเห็ดฟางกองเตี้ย ให้กับกลุ่มเกษตรกร ในเขตพื้นที่ตำบลแม่ปะตามโครงการแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกร ตามความต้องการของชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามที่คณะกรรมการบูรณาการกลั่นกรองแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกร ความต้องการของชุมชน เพื่อบรรเทาภัยแล้งระดับอำเภอ ร่วมกับศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ประจำตำบลแม่ปะ มีการพิจารณาโครงการเพื่อให้สามารถตอบสนองโครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกร ตามความต้องการของชุมชน เพื่อบรรเทาภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปยังคณะกรรมการกลั่นกรองระดับจังหวัด เพื่อจัดสรรงบประมาณ จำนวน เก้าแสนหกหมื่น บาทถ้วน ชื่อโครงการส่งเสริมอาชีพเพาะเห็ดเพื่อเพิ่มรายได้ ดำเนินการโดยกลุ่มผู้ใช้น้ำตำบลแม่ปะทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน ระยะเวลาชุมชนนั้นได้เริ่มโครงการตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ โดยจะมีหมู่ที่หนึ่งบ้านแม่ปะเหนือนำร่องในการดำเนินงาน และจะขยายผลไปจนครบทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน เพื่อเป็นการฝึกฝนเรียนรู้การเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยจากการปฏิบัติงานจริง ให้กับคณะกรรมการกลุ่มผู้ใช้น้ำตำบลแม่ปะได้นำความรู้ไปพัฒนาส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มเกษตรกรภายในตำบล เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นค่ะ
เออเฮือดีมันติด เก้ามานะนะนะเป็นเจี๊ยดีมันบอกกันนะ